สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยมาอยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะค่ะเนาะมาตามตัวเลขพี่ฟ้าเนาะค่ะพี่ฟ้าพารวยเนาะค่ะเพิ่นอีพา มาถวายชุดเนาะค่ะเพิ่นเอาชุดมาถวายห้าชุด
ทดสอบ ทดสอบเช็ค
ถวายห้าชุดนะคะเนาะ เพิ่นก็มาขอตัวเลขต่องวดเนาะค่ะเนาะ เฮามาตามเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่1ธันวาเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดกับ ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะมาทุกงวดก็ได้ทุกงวดเด้อค่ะ เฮามาตามกันเลยเด้อค่ะ
อันนี้มาแก้บนหรือว่าไงครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ติด โอ้ไม่ติดสองอัน
นับดิ
ค่ะใช่
อันนี้มาแก้บนหรือว่าไง
ค่ะแก้บนจ้า
อ๋องวดที่แล้วได้ข่าวว่า
14เต็มเต็ม
14ได้จากไหนครับ
แม่นี่ล้วงไห
อ๋อล้วงไหตรงนี้ใช่ไหม
ใช่จ้า
แก้บนวันนี้มีอะไรบ้างครับ
แก้บนรอบนี้มีชุด5ชุด
โอ้ ขอทางหน่อยครับ มี ถวาย5ชุดเลย
5ชุดช่วยถือหน่อย <laughs> ช่วยถือหน่อยค่ะ
ฝั่งโน้นเราช่วยถือฝั่งนี้มีถือแต่กล้อง ชุด
5 ชุด 5ชุด
5 ชุด
พี่ฟ้ามาแก้บนเนาะค่ะพี่ฟ้ามาแก้บน
ของ FC ทุกท่านที่ฝากมาซื้อ
อ๋อ FC ฝากมา
แล้วของคุณอนันต์อะไรนะอนันต์ชัย3ชุดนะคะ
ค่ะ
อนันต์ชัย3ชุดจากไหนครับคุณอนันต์อยู่ไหนเนาะ
จ้า หนองคายค่ะ
น้องชายอ๋อ
โอเค
โอเคครับ
จ้า เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวล้วงไหให้
ค่ะ นี่เนาะค่ะพี่ฟ้ามา
เอาคอยให้หน่อย
ถวายชุดเนาะค่ะแม่ฮันนี่แล้วก็มาแจกโรงทานเนาะค่ะเนาะพี่ฟ้าถูก
เอาไม่ได้เอาสีแดงมาให้
14เนาะค่ะเนาะ
แดงไหมหนึ่งแดง
14 พี่ฟ้ามาศาลฮันนี่ทีไรถูกทุกทีเด้อค่ะ ถูกตัว ถูกทุกงวดเด้อค่ะมาทุกงวดก็ได้ทุกงวดเด้อค่ะ งวดนี้เรามาตามเลขพี่ฟ้ากันนะคะว่าเพิ่นสิจับปิงปองได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
แม่ฮันนี่
พี่ฟ้าบอก
ฟ้าคนฝันแม่น
เที่ยวนี้ห้าชุด
มาแก่บน
งวดหน้า งวดนี้ห้าชุดงวดหน้า10ชุดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
FC นะครับฝาก
พี่ฟ้า
ผ่านทางพี่ฟ้ามาเนาะ
มาศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ ถูก14เนาะค่ะเนาะถูก14
ไม่
สาธุสาธุนะคะเนาะ พี่ค่ะสีล้วงปิงปองเด้อค่ะ ล้วงปิงปองนะคะค่ะ
ได้เลยค่ะ
รอเลขปิงปองกับพี่ฟ้าเด้อค่ะค่ะ
ลวงเลยเนาะ
ล้วงเลยหรือเปล่าพี่วะ
ล้วงเลย เราไม่ต้องรอช้า
ที่ศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะ มื้อนี้เพชรพารวยก็มาตามเลขพี่ฟ้า
ไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ต้องกลับเลย นี่แผงลอตเตอรี่ไม่ต้องหาค่ะเขาดึงไว้หมดแล้ว
ก่อนจบมีเลขอะไรชอบส่วนตัวไหม
ฮะ
ก่อนที่จะหยิบลูกมามีตัวไหนที่ชอบไหม
นี่
ตัวไหน
19
19
เลขในใจเนาะเลขในใจ
เลขในใจอันนี้ชอบอยู่
พี่ฟ้าชอบคือ19
ใช่
เป็นเลขฝันหรือว่าไงฮะ
ใช่เลขขวัญเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาหยิบตัวนี้ก่อน
เอาร้องไห้ก่อนแล้วนะ
จะได้19ไหมถ้าได้19มานี่จัดเต็ม
ซื้อไว้แล้ว
ไอ้
เอาแม่ยัดใส่มือเลยเหรอ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวแรกเนาะค่ะตัวแรก
มาตัวแรก
2จ้า
2 2
2 2อะไรครับ
ตัวที่สอง
20 20
โอ้แต้มเดียวขึ้นอีกแต้มเดียวเนาะ
ลุ้นตัวที่3นะครับ
เอ้า
2
202
202
202
202
2
แม่มาเบิ้ลบ่นี่
เขาบอกว่าเลขถ้ามาต่างจังหวัดมันจะเป็นอะไรคล้ายๆกับเลขหาม
ลุ้นสองตัว
อ้าว2ตัวล่างจ้า
สองตัวล่าง
จะมา19บ่
คือเลขในใจพี่ฟ้าเนาะค่ะ ตรงกับเลข
สองตัวล่างเนาะค่ะสองตัวล่าง
มาแล้วครับ
เลข พี่ฟ้า
ขอให้เป็น1เป็น4ถ้าไม่ผิด
ได้4
ผมขอ0 ผมขอศูนย์
สี่อีกแล้วค่ะ
สี่อีกแล้ว ศูนย์แน่นอน
สี่
สี่สี่ เอา
44เด้อ
เฮ้ยเบิ้ลบนล่างเลยอะ
44 สามตัว202เด้อค่ะ202กับ44เด้อค่ะ เลขพี่ฟ้าล้วงปิงปอง
ว่าจะมา
ที่ศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะศาลแม่ฮันนี่
ไม่รู้เนาะ
เออ
เออ
ถ้ารู้ปานนั้นไม่ด่าด้านขนาดนี้หรอก
ใช่ เนาะ
แต่ต้องเชื่อนะเพราะแม่ฮันนี่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
อืม
ไม่ให้ทีไรเที่ยวที่แล้วให้ก็ให้จริง
เที่ยวที่แล้วก็ล้วงปิงปองบ่ค่ะ
ๆล้วงกระเด้งดงไปเลยหนึ่ง ล้วงอีกทีนี่ข้างหน้านี่เขาลุ้นแบบสี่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 มาจริง
มาวันนี้มาเบิ้ลเลย44
เออ
งวดนี้44กับ202นะคะเนาะมีแต่เลข
เออ
เบิ้ลเนาะค่ะเนาะ
ก็ไม่แน่เนอะ
44 202เด้อค่ะ
ไปรอลุ้นหวยฝัน
ค่ะ
สำหรับ
ไปนั่ง
นี่เนาะค่ะพี่ฟ้ากะ
แก้บนด้วยชุด
จับปิงปองแล้วเนาะค่ะเนาะพี่ฟ้าก็เอาชุดมาถวายมื้อนี้5ชุดเนาะค่ะเนาะ
ใช่
5ชุด งวดหน้าจะเอา10ชุดนะคะเนาะศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะเอามาถวายอยู่ศาลแม่ฮันนี่ นี่เด้อค่ะ พี่ฟ้ามา ทุกงวดจะได้ตัวเลขไปทุกงวดแล้วก็ถูกทุกงวดเลยค่ะ
เอาความฝันเลยเนาะ
ศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะนี่ค่ะ 5ชุดเด้อค่ะที่ฝากเอาชุดมาถวายแม่ฮันนี่5ชุดกลับมา แจกของท่านเนาะค่ะเนาะพี่ฟ้ามาแจกของท่านเนาะค่ะ มาแจกน้ำ กับ ขนมนะคะเนาะแจกน้ำส้มกับขนมมาทำโรงทานเนาะค่ะเนาะอยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะเนาะ งวดหน้าพี่ฟ้าบอกว่าจะเอา10ชุดเลยเด้อค่ะ10ชุด ชุดไทย10ชุด มา บ่ายศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะงวดหน้า วันนี้พี่ ฟ้าก็มั่นใจอีกนะคะพี่ฟ้ามั่นใจอีกเด้อค่ะงวดนี้ มั่นใจกับตัวเลขของพี่ฟ้า202กับ44เด้อค่ะ202กับ44เด้อค่ะ นี่เนาะค่ะศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบสำเร็จเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์เพชรพารวยในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ